เอาปิดเครื่อง
อ่าปิดเครื่อง โอ้
เดี๋ยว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 
อืม แค่นั้นล่ะ
โอ้โหโห
ได้ปะ
โห
นี
โอ้นี่
ไป่ ของแท้ครับของแท้
แท้
บอกไงเลย
เออ
เอ้า
โอ้ยโอ้ย
<laughs> บ่ลงเข่งบาดนี่
ไปแล้ว
ดูครับตองอะไร โอ้
นี่ปลาตอง
พอนตอง ผมมาไว้คนเนาะ
กี่ปลาข้อตัวนึงเห็นใส่ละ
ค่อยใหญ่บาดนี้
เออ
ลง
หลีนี่เนี่ย
กลางมันวะ โอ้ปลาดุก
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกกับปลาตองได้พร้อมกันเนาะ
หาหาช็อตเด็ดๆคนเขาใส่
ในโบนี่โบนี่ งมหาเลย
ว่าอยู่ไกลมัน
ปาดคอใหญ่เลย
อืม
อือ
เบิ่งรู้บ่ค่อยใหญ่ออกมาแล้ว
ปลาคอใหญ่โอ้ขึ้นมาคือมีแต่ปลาดุกบ่
บอบอลงนี้ดิ ต้นไอ้นะ
อื้อหือ
แต่ลูกใหญ่วะ
ครับ
นี่ๆขึ้นไปหาล่ะ
อือ
เอาลงมาล่ะ
โอ้ย
เอา
ใจเย็นๆใจเย็นๆปีศาจต้องเสร็จปีศาจต้องเสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
อืม
เออโอเค
เออโดนแล้ว
เรียบร้อย
โอ้ยปลาตอง
ครับปลา
เอ อปลาตอง
เอาเมื่อกี้คือว่าปลาดุก
ตองก่อนครับปลาตองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน
สี่เป่าใส่เป่าคอจับไปเห็นปลาดุกกันจับไปมาจับไปปลาตอง
<laughs> โอ
นานะ
้
นั่นนั่นนั่น
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอาแม่เอาแม่
อยู่ลูกอมอยู่บาดเดียวเลยโดดเลย
อยู่วะ
ตามตาม
ปัง
เรียบร้อย
โอ้ยตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ย
โอ้
นี่เติบ
เสื่อมกับปลาสลิด
อืม
เอออย่ามาแข่งกับปลาคอ
<laughs> เอามาเคียงกับปลาคอ คอ
มาดูพี่
ใส่
อือ
อย่างปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมใหญ่
ปลาเสื่อมใหญ่
เสื่อมใหญ่
ครับพูดอ่ะ
เออเอาปลาเก่งไว้นะไม่ปลาเก่งบ่
อืม บ่ทอปลาเก่งเบิ่งมันนอนท่าคุก
โอเค เฮ้ย
นั่นข้างหน้าโตนะจับมาดู
ครับ โอ้ สามเลยนะครับบาทเดียวเนาะ
เออ
โอ้ห้ามติงเด้อนั่นดิ
โอ้มันบ่จริงนะ
โอ้
หมดติงแล้ว ปลาปลาเก่งกับปลายังก่อน
นี่นี่หางปลายังนี่
ปลาสลิด
สลิดใหญ่ครับ
ปลาสลิดใหญ่เหรอ
จับเลย
อ๋อ
เออปลาสลิดยังปักมืออยู่
แล้วปลาคอใหญ่ใช่ปะ
ลงมาข้อนี้
อยู่อยู่ในนี่น่ะมีอีกอยู่
เห็นเห็น
เห็นสองสามตัว ต้องมีอีกละ
เจ้าเจ้ามาเรื่อยๆแล้วรู้แล้ว โอ้ยพี่ลูกพี่แห้งแล้ว
ใส่
โอ้ย
พี่ครับ
อยู่เทิงหุ่นบ่
เห็นอยู่ข้อง
เห็นบ่ลูกพี่
คือขึ้นไปอยู่เทิง
พี่น่ะ
เออ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
เห็นแล้วบ่
แล้ว
ละละ
เรียบร้อยครับ
อืม
อืม
นั่นดิ
คอใหญ่
ครับ
ถอยหลังไว้
ไป
ปอดปลา
ตัวนี้แห้งไง
อหย่าง
เสื่อม
ลูกพี่เอ้ย
ปลาปลาเสื่อม
เสื่อมไงครับ
โอ้นี่ปะคอ
นั่นเสร็จละ
นั่น
ไปตัวนี้แห้งไงลูกพี่
ปลาปลาเสื่อมเหรอ
เอา
เสื่อมครับ
ปลาเสื่อม
อืม
ปลาตองครับ
อืม
ปลาตอง
อันนี้ปลาตอง
ต่อ
ปลาเสื่อม
ครับ นี่ลูกพี่ปาดผมว่าก้อนขี้ดิน
อหย่าง
เอา
นี่
ก้อนขี้ดินวะ
อหย่าง
โมเมนต์ก้อนขี้ดินนะครับนี่
เอา แม่นสบ
นี่ลูกพี่
ใส่
นี่
หัวปลาบ่
หัวปลาครับ
แม่นวะ
ก้อนกี่ดิน
หัวปลาครับ ผมนึกว่าก้อนขี้ดินแม่พูดอ่ะ
โอ้ย โอ
นั่น
้
ลัดรูลัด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 
ลัดแม่ มา
ตรงไหนละ
ลัด
แม่
นั่นตรงไหนละ
ลัดหอดใส่หอดลูกพี่แล้ว
มาหอดไอ้ดำอะ
หอดอยู่บ่หอดนะ
หอดแล้วครับ
ประมาณนี้แหละ
นี่บ่
ให้ได้ให้ได้
โอ
นี่
นั่นนี่
้
มุดเขาแล้วมุดแล้ว
ย
เขานี่เขานี่เขานี่
เดี๋ยวผมปิดตาก่อนได้บัด
ได้ปิดตาพร้อม
พี่ตา อือ อือหือ
โอ้พี่
โอ
โอ้โอ้ย
ยแห้ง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 
หมดละหมดละ
เดี๋ยวถามมาก็จะ
อืม
อือหือ
โอ
เออ
เอา
้
เอา
โอ้ใหญ่ครับ
เที่ยว
มันสิ
ใหญ่ใหญ่
ยากเลย
ไปทาง
ใหญ่
เพิ่งก็ได้เพิ่ง
โอ้โอ้
ปีศาจต้องเสร็จปีศาจต้องเสร็จ
เสียดเลย
เจอปีศาจตลอดตัว
อยู่แล้วครับ
นะ
อ่า
แน่น
ดี
ปีศาจย่างอ้อมสระเลย
อยู่อยู่อยู่
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อ่านั่นก็
อยู่
อยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แล้วอยู่แล้ว
โอ้โอ้
พูด
โอ้ไอ้ดำ
เห็นแต่หัว
ใส่
หัวใหญ่เลยยังไม่รู้
ปาดหัวหลังลูกแม่นเบิด
อ๋อ
เพิ่นโพ
เดี๋ยวนะครับเด้อ
หือหัวโผล่ละ
เพิ่นโพแล้วเพิ่นโพแล้ว อือเอาแม่
อดใจบ่ไหวเอาเลยบ่
อืม
เอาเลย
อยู่วะ
อยู่
เป็นยังไงอยู่เด้อ
ยันมือเดียวอยู่เด้
น่
นี
เอ่อ
า
ห้ามจับโดนนะจิ
จับโดนดิ้นบ่
อีลูกพี่ว้ายแม่นเบิดเอารถ
แมน
ครับเดี๋ยวเอาปลานี่ออกก่อนเนาะ
นะ
เออประสูตรอ่า
โอ้ประสูตร
สูตรครับสูตรท้องตัว
โอ้
สูตรใหญ่ เร็ว
สองวัน
แม่นบ่ลูกพี่หัวนี่เนาะ
อ่า
แมนแมนแมนเอาเลย
เอาเลย
อืม
โอ้
โอ้
คอ
ที่บาทตัวไงแท้
แม่แม่
อยู่ครับอยู่
คออยู่
รถ
คุณคุณ มีอยู่บ่
โอ้
โอ้ น้องมันครับ
เนี่ย
คอ
คอ
โอ้ลูกพี่แห้งแล้วเห็นปะ
เออเห็นละ
นั่นดี
ฟังไงเดี๋ยวยันต่อ
<laughs>
ฟังไงดิ น้องเผลอพอกัน
ไหนพี่ใส่ อยู่ปะ
อยู
นั่นดิ่
หมดแล้วบ่
ยันยกชวน
ยกยัง
เคียง
มึง
โอ้ยนึกว่าที่บอกยกคอ
อันนั้น
เออ
เอาเอา
ไหน
อย่าอย่า
เอา
เออ
อย่าลงมา
เอา
สองตัว
ท้องวะท้องวะ
สอง
สาม
สามที่เข่าตาพอดี
สาม
อีหยังบาดนี่โอ้ยอย่าซิดมาทางนี้ไหมล่ะ
โอ้ย
ซิดขี้ตมกลับมาเต็มหน้า
ห้างในเบิดล่ะ
บ่จักโต
จอ อยู่ไสเมื่อละบาดนี่
สามตัว
บ่จักโต
มาครับหนึ่ง
อ่าตัว
อ่า
ตัว
นึงอ่ะ
ตัวหนึ่งแล้ว หนึ่งลงนี่
อีกตัวนึงเขามากิน
อ่าสองครับ
อ่า
สองแล้ว
นี่นี่ สองตัวอยู่นี่
เอาโคหลานได้นี่
ไปมาไปมา
หนึ่งตัว
โอ้โห
เอา
ปัง
อีกแล้ว
เอา
ปังปังลืมเหมือนแล้วลืมเหมือนแล้วลืมเหมือนแล้ว
นั่น <laughs> อยู่ไสล่ะ
ปีศาจต้องเสร็จปีศาจต้องเสร็จ
เอาได้ครบสองตัว
เรียบร้อยครับ
ว้าย
เอา
งูแม่
ยังนี่
สิเป็นมากาแล้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้ย
กล้าพ่อให้เป็นนักมวยของเรื่องเลย
นั่นดี
เอ้ยยิงโทษอะไรที่นี่
มาเลยนี่บ่ คนให้ไอ้
อือฮึ
มีปะ
นั่น
บ่โอ้
อือฮึ
โอ้ครับโกนไม่ไพ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกแล้ว
ตรงนี้ก็
เรื่องหา
นี่วะ
เนี่ยปลาดุกตัวนึงอ่ะ
โอ้
ปลาดุกตัวนึง
ตันแล้ว
มันเย็นเด้
ยังเย็น
ปลาเอา
<laughs> ปลาเย็น
มันอยู่ในนี่เนาะ มีโฮม ห้างผุนสิบ่มีบ่ได้ฉีกเบิ่งเลย
ของมือ โอเคผมบอก
โอ้พี่ลูกพี่
เอา
นี่ปลาคอ
ลี่อยู่พี่ เพิ่นลี่เพิ่นลี่ เย็นว้าวลี่อีกแล้วบ่ มา
อืม
นั่น ข้อสอง ข้อสอง
โอ้
ข้อสาม
อืม
อืม มันหรอบ่
สี่เฮ้ย
เบิดพอดี จกดีๆจกดีๆ
มึงดูถ้ามันหลีเนี่ยน่ะนี่เหรอ
อยู่ปะนั่นดิ อยู่อยู่อยู่ โมเมนเนาะ
ไปได้ไง
อืมทันบ่ล่ะ
ท่านลูกพี่ท่านท่านท่านจะไหนกับท่านปีศาจต้องเสร็จ
อิหยังล่ะ
เอา เอาเอ๊ะ อยู่ครับอยู่อยู่
หอนปุ่นเลยบ่
แถมไปเสียมเนาะ
อืม
บ่แถมมาได้ครับบ่แถมมาได้ผู้ดา
เห็นปลาเสื่อม ตัวใหญ่เลย
เชื่อมใหญ่
เอ้ยไปเสียมไง
โอ้
อืม
เชื่อมป่า
โอ้ เครื่องขิงอะ
ไป
อีกนะ พี่ลูกพี่ตัวหนึ่ง
เนี่ย
พัน เอาคอครับ
อืม
โอ้พี่นะลูกพี่อีปู
ปูอ่ะ
อ่า
เออตัวนั้นนะ
เข็ง
พอตัวนั้น
นี่นี่ตัวนึง
นี่นี่นี่
อืมอืม
สอง สองสาม
พี่รอดแล้ว
นี่ตัว
สามสี่
เออโบ้รับมันเลยบ่
ออกเบิดบ่ได้จักตัว
<coughs> ไปแล้วไอ้ยันไปแล้ว
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้
โอ้
เป็นไง
อืม
เดี๋ยวยังไม่เห็นเนาะ นี่ครับตัวหนึ่ง
อืม
อืม
ปลาเค็ง ฮึฮึ
โอ้ ตัวเข้าบิน
มันโดดมันโดด โดดแห้งขนาด
อืมไปแล้ว
อืม
เฮ้เฮ้
เสร็จแล้ว
ตัวตัวใหญ่อีกคนลงหด
บ่
โอ้สองเลยครับสองเลย
โอ้ ในนี่
สองตัว
เออเออ สองตัวนี่หนึ่งนี่สอง
เออ
ลงไปมันสิมีสามสี่ห้า
เนาะสองตัวเนาะลูกพี่เนาะ
เออเอาเลย อืม
จับบ่ถือ
อืม
ไปแล้วบัดนี้
หมอดมูลมิด
เอากล้องมา
อืม
เป็นครับจริง
อืม
พอดีครับ
อืม
เขาตา
ครับ
โอ้
โอ้ถึงได้
อ้าวทางพี่
พอดีลูกพี่เอ้ย คนแรกเขา
อืม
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 มือแม่นครับวะ
นั่นนี่
อืม
นั่นทาง
ดูก่อนดิ
อยู่ครับ
อืม
อยู่ข้างข้างมือพอดี
อืม
ยังไง
เค็งบ่
แข็งบัดนะครับ
เข็ง
อืม
หมดเสร็จแล้วหมดเสร็จแล้ว
คนนี้ได้ นี่เดี๋ยวมันจะไปเก็บแล้ว
อืม
เดี๋ยวแล้ว
เค็ง
เนี่ยขอข้อขวามือตัวนะ
ไม่พอครับพอ
นี่ดูพี่
เออ
อืม พอ
อินเดียสองตัว
ใส่
เอา
พี่บอก
เกือบ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
อืม
เออเอา
โอ้ โหเคียงก็พอ
โอเคปะพอ
ไปเคียงอ่ะ
เราต้องมาคู่กันนี้
ปลาดุกหมูกันสามหนวดนะ
ไปแล้ว
ใหญ่ปะ สามหนวดหนึ่งโต
ไปแล้วไปแล้วนึง
ปลาดุกสามหนวด
ครับหนึ่งตัว
หนึ่งตัว
เฮ็ด
จับเพชร
ดูสิตัว
บ่
เอา
จับตัวหนึ่ง
อืม ยัง
อ้าวตัวสองครับ
สองอ่ะ
อ่า
อ่าตัวสาม
อ่าตัวสามบ่าย
อืม
อ่าตัวสี่
อืม
อืม
ใส่ตัวห้า โอ้ เดี๋ยวนะครับเด้อ อ่าตัวห้า
หัว
ตัวห้าโอ้
อ่า
เส้นจับปลาดุก
โอ้พอ
อืม
เบิดครับบัวนี่
อ่า
พูด
ห้าตัว
ห้าตัว
ปลาดุกตัวนี้
นั่น
คอ
ตัวคอ
ปลาดุก
นี่ตุก
หมดแล้ว
มันปึ๊บปึ๊บ
อืม
ปลาดุกปลาดุก
โอเคดูนี่
เทียบตัวบ่ได้วะ สองได้บ่เอาตัวเดียว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อโอเค
ครับตัวแรกตัวแรก
เดี๋ยวครับ
อ่าปลาดุก
อ่าตัวสอง
ยัน
ไอ้ยันน้ำขา
ยันโตไงเยอะ
ยัง
คิง
เชียงบ่
ปลาดุกพร้อม
โอ้ยังไงแล้ว
ปลาเพิ่งมาถอนอยู่หม่องเดียว
<laughs>
ถอนหม่องอื่นบ่ได้บ่
เป็นไง เป็นไงเป็นไง
ถอนใส่ขานี่ละที่
เอาสองเลยเนาะลูกพี่เนาะ
อ่าสองมาเลย
เอาโอเคครับ
อืม
นั่นสอง
สองชนิด
นี่เด้อ
เยะ
หนวด
มันหรอวะ
เบิดแล้วครับบัว
ระดับลองเด้อหนวดปลาดุกเด้อนั่นมันเลย
โอ้บักไงเลยปลาดุกไงไอ้คน
ไป
มุกกูคนนั้นครับ
โอ้สองสามหนวด
โอ้หลายหนวดอยู่เป็นสิบพุ่นเด้นี่
โอ้
หลายหนวดอยู่
หาตัวนี้ก็สอง
หนึ่งหนวด
นี่นะ
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวได้ยัง
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
โอ้หลายหนวดอยู่
สองเนี่ย
สอง
อ่า
อ่าสอง
สาม
อ่า
สาม
หัวสามพอไปอยู่ทั่วไปเลย
สี่
สี่อ่า
อ่า
โอ้มันปลาคอใหญ่ไหม
เอาเอ๊ะเอ๊ะหา
อ่า
ห้าอ่า
ครับมาฆ่าหน่อยนึง
มันบ่หนวดมัน
หก
หกอ่า
เอ๊ะโอ้เจ็ดอันนี้บ่เอาเด้อ
นี่ยัง
สองสองสอง
สองตัวเลยบ่
เจ็ดมันบ่
เจ็ดอ่า
แปดแปด
แปดอ่า
โอ้
เก้า
เก้าโอ้พอยังไหมครับ
เอาพี่
อืม
อืม
มาแต่ทางโคก มันบืนลงมาแล้ว
มันหรอบ่
นั่งครับสอง
โอ้ลูกพี่นี่นี่นี่แล้วตีนลูกพี่นี่
สองสอง
เอา
สิบ
ยัง
เอาไว้ยัง
อ่าสิบ
โอ้หันปลาดุกตัวที่สิบ
อีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะ เอาเลย
สิบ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 
ว้าว
อ่า
กูดา
สิบสิบเอ็ด
เจ็ดอ่า
สองตัวแล้วเด้อทาง
ยังเท่านี้
โอ้
คอ คอมันไหลมา
โอ้
ในตัวนึงไง
หึ
เพชรเออ
เพชร
นี่ตัวซ้าย
อืม เออตัวเริ่มตัวใหญ่ขึ้นแล้วเว้ย
ตัวใหญ่นี่
กำให้มันอยู่เด้อพูนพูนเพชรเพชรเพชรขึ้นไปพูนโอ้โหพ่อหัวปาดตัวใหญ่เลยดำพี่
นี่ละ เออเอาลงเอาลงเออ อืม
อู้ล่ะ
เออ
เอา ไปได้
นี่ละ
ฮะ ไป โอ้
อืม
เอาหันนะ
โอ้
อืม
ไปเร็วไปเร็ว
ไปแล้วหายก็จะหลวด
แลนหายตัวนึงเลยเดี๋ยวให้แจ้นจับให้ตัวนี้ ได้ปะ
ได้
อ่าโอเค
เอา
ให้ยันมาผลงานให้ยัน
เบิ่งผลงานก่อน
โอ้ยเรื่อง
ย่างน้ำก่อนอยู่จะด้วยสิขึ้นโคกน้ำเลย
เออนี่นะ หลายป่ะ
อ่ะ
โอ้คักเลยเอ้ย
ปลาดุกปลาคอ
ปลาดุกพอไหม
ไป
แม่นบ่รถ
เครื่องเข่งเลย
เครื่องขิงแล้ว ต้องเอาขึ้น
หารอดทนหน่อยทั้งหมดนะ
ทอทหารเจ้าทหารอย่ากิ่งลงเนี่ย อ่า
โอเค
ทำการคัดแยกทั้งทึง
ไป